เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านมือสองราคาประหยัด ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมอีกแล้วนะครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ส่งค่างวดขั้นต่ำที่ หกพัน กว่าบาทนะครับ อยู่ในหมู่บ้านเปรมประชาคันทรีวิวครับ ซอยหนึ่งติดกับบิ๊กซีเอ็กเพรสคลองเปรมประชาครับ เนื้อที่ตัวบ้านนะครับมี ห้าสิบสาม ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ มี หนึ่ง ห้องครัว ห้องรับแขกขนาดใหญ่ครับ ต่อเติมรอบบ้านเรียบร้อยพร้อมอยู่ครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ คันนี้ ขออภัยครับหลังนี้นะครับ ไม่ใช่คันนี้ มีบริการยื่นกู้สินเชื่อให้ฟรีด้วยนะครับ ตัวบ้านอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบางปะอินนะครับ ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ติดตลาด ร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ อยู่ในจังหวัดอยุธยานะครับ บางปะอิน ตัวบ้านสภาพดีๆครับ ราคาถูกๆครับหลังนี้ ภายในสวยหรู สไตล์ดูดีนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ แต่ละห้องละห้องนะครับ มีแยกแบ่งห้องชัดเจนครับ สภาพดีครับ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีทรุดโทรม ไม่เปื้อะเปื้อนนะครับ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ